สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแหม่มเข้ามาทางด้านหน้า ทางเข้าที่ว่าการอำเภอพระทองคำนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้แหม่มจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินเนื้อที่ห้าไร่นะคะ แต่ที่ดินแปลงนี้นะคะกำลังยื่นรังวัดเพื่อแบ่งแปลงเป็นแปลงละสองร้อยตารางวาโดยประมาณนะคะ เราจะแบ่งทั้งหมดแปดแปลงด้วยกันค่ะ ขายเงินสดนะคะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินพร้อมๆกันเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ซึ่งในที่ดินในอำเภอพระทองคำตำบลสระพระนะคะคุณผู้ชมหรือว่าตำบลพังเทียมเนี่ยแหม่มขายไปเยอะแล้วหลายแปลงนะคะ แปลงนี้จะเป็นแปลงล่าสุดนะคะคุณผู้ชม แบ่งให้ลูกค้านะคะที่ต้องการที่ดินแปลงไม่ต้องเยอะมากเกินไปนะคะ เพื่อต้องการปลูกบ้านสวนยามเกษียณนะคะ หรือว่าอยากจะมีที่ดินสำหรับเพาะปลูกนะคะแหม่มแนะนำแปลงนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เลี้ยวมาทางด้านหลังที่ว่าการอำเภอพระทองคำ ตอนนี้จะเป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นนะคะ เราก็กำลังจะพาลูกค้าทุกท่านเนี่ยไปชมที่ดินพร้อมๆกันเลย ตรงนี้เรามาบ่อยมากเลย เพราะว่าแหม่มขายที่ดินไปหลายแปลงแล้วนะคะ เราเดินทางอีกประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร แปลงที่ดินก็จะอยู่ห่างจากถนนสุรนารายณ์ประมาณ ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร ก็ใกล้เคียงกันแต่ไปคนละฝั่งนะคะ อันนี้จะไปทางตรง ถ้าแปลงที่แหม่มเคยขายก่อนหน้านี้จะไปทางซ้ายมือนะคะ แต่ตรงนี้จะไปทางตรงนะคะ เป็นถนนลาดยางแล้วก็เป็นถนนหินคลุกนะคะคุณผู้ชม มีเสาไฟฟ้านะคะ ตอนนี้ก็ยังเห็นเสาไฟฟ้าอยู่ มีบ้านของเพื่อนบ้านปลูกนะคะ อนุญาตนะคะ บ้านหลังนี้สวยมากๆ คุณผู้ชมจะต้องผ่านบ้านหลังนี้ก่อนนะคะ ซ้ายมือ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะคะ เป็นถนนลาดยางนะคะคุณผู้ชม ตรงมาเรื่อยๆจะเป็นถนนลาดยางค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการที่ดินปลูกบ้านสวนยามเกษียณ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาหรือ สองงานนะคะ แนะนำแปลงนี้เลยนะคะกำลังแบบน่ารักน่ารักเลยนะคะคุณผู้ชม มีเพื่อนบ้านปลูกบ้านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เสาไฟฟ้าก็มีนะคะเนี่ยค่ะ เราก็เลี้ยวตามโค้งนี้เลยนะคะ เลี้ยวซ้ายตามโค้งเลยค่ะ จะอยู่ด้านหลังโรงพยาบาลพระทองคำนั่นเอง นะคะ จะอยู่ด้านหลังโรงพยาบาลพระทองคำนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ที่ อำเภอพระทองคำนะคะ แล้วก็ตำบลสระพระเช่นเดียวกันนะคะ จะอยู่ตำบลสระพระเช่นเดียวกันนะคะ ติดถนนลาดยางนะคะ เป็นที่ไร่ เนื้อที่เต็มคือ ห้า ไร่ แต่ว่ากำลังยื่นรังวัดแบ่งโฉนดอยู่นะคะ แบ่งเป็นแปลงเล็ก แปลงละประมาณครึ่งไร่นะคะ อีก หนึ่งร้อย เมตรจะถึงแล้ว อ้อมีเพื่อนบ้านใกล้ๆนะคะ ต่อน้ำต่อไฟขยายได้เลย เจ้าของเขามาไถแล้วนะคะพี่นะ เจ้าของเขาไถ เขาบอกว่าไถแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าไถหรือยังนะ แปลงไหนเอ่ย แปลงเก็บมันน่ะเหรอ ใช่ไหมคะ อ๋อ แปลงเก็บมัน เดี๋ยวขอดูก่อนนะ แปลงไหน แปลงอ้อยนี่เหรอ
พิกัดอยู่
ไม่ ไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวดูก่อน ไม่น่า จะมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้ก็คือจะเป็นถนนลาดยางนะคะ แล้วก็ด้านนู้นนะคะ จะเป็นแท้งน้ำของโรงพยาบาลพระทองคำนะคะ ที่ดินเนี่ย โอ้โห ดินเขาดีมากๆเลยนะคะ ดินเขาดีมากๆเลยนะคะ โอ้ ดินสวยมาก
เขาเตรียมปลูกมัน
ใช่ แปลง แปลงที่เราขายเนี่ยจะเป็นแปลง สองร้อย ตารางวานะคะ จะถูกแบ่งจากเนื้อที่ ห้า ไร่นะคะ คุณผู้ชม
นี่ครับทุกคนครับเราถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะแบ่งนะครับแบ่งเป็นแปดแปลงนะครับท่านผู้ชมครับแบ่งเป็นแปดแปลงนะครับ แปลงละสองร้อยตารางวานะครับ บวกลบนะครับ ก็มีให้จับจองเป็นเจ้าของนะครับแปดแปลงนะครับ ตรงนี้ตำบลสระพระอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ จองแปลงแรกนะครับ ซ้ายฝานะครับ ผมก็จะติดถนนลาดยางนะครับลาดยางนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ใกล้กับ ชุมชนนะครับ ใกล้กับชุมชนตรงด้านนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็บริเวณพื้นที่นะครับ ก็นอกจากมีชุมชนแล้วนะครับ ก็ทำเกี่ยวเนื่องกับการเกษตรนะครับ ผมปลูกอ้อยนะครับ แล้วก็ มันสำปะหลังนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่หลังโรงพยาบาลนะครับ พระทองคำเฉลิมพระเกียรตินะครับ ตำบลสระพระอำเภอพระทองคำนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้ ผมถ้าหันหน้าเข้าแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตรงถุงพลาสติกเนี่ยครับสีขาวนี่คือ ฝั่งที่ดินนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไป ถ่ายทำทางด้านฝาให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับ นี่รถเราจอดหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับผม ก็คือแปลงที่ดินแปลงนี้ก็จะแบ่งเป็นแปดแปลงแล้วก็ทำถนนเข้าไปข้างในด้านนู้นนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เนื้อที่เนี่ย กำลังดีเลยนะครับก็ติดถนนลาดยางนะครับสามารถที่จะออกตรงที่ว่าการอำเภอพระทองคำได้นะครับแล้วก็เข้าออกตรง โรงพยาบาลพระทองคำเฉลิมพระเกียรติได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ นี่ตรงที่ทุกท่านเห็นเสา น้ำประปาสีฟ้าๆนั่นคือ เสาของโรงพยาบาลพระทองคำเฉลิมพระเกียรติแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็คือแปลงที่ดินครับสวยมากๆเลยท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้จับจองเป็นเจ้าของกันนะครับผมมีให้จับจองแปดแปลงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้นะครับถุงพลาสติกสีฟ้าเนี่ยนะครับผมก็คืออ่าถ้าหันหน้าเข้าแปลงที่ดินก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับฝั่งขวานะครับ ยาวไปถึงต้นไม้สูงๆนะครับอ่าแนวเขตเนี่ยคืออ่าพ้นเลยเขต อ่าต้นไม้ต้นสูงนั่นนะไปนิดเดียวเองนะครับตรงอ่าถุงสีขาวๆตรงด้านนู้นนะครับ นะครับผม ก็นี่คือเนื้อที่นะครับ ของที่ดินแปลงนี้นะครับ มีให้จับจองแค่แปดแปลงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับก็ด่วนๆสักนิดนึงถ้าท่านผู้ชมนะครับ เห็นคลิปผ่านตา ไปแล้วนะครับก็ สอบถามได้นะครับสอบถามได้นะครับติดถนนลาดยางนะครับท่านผู้ชมครับ ทำเลดีมากๆนะครับใกล้กับชุมชนนะครับผม ใกล้ไฟฟ้าด้วยนะครับ สนใจนะครับท่านผู้ชมโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับหรือว่าแอดไลน์ ไอ ดี มาพูดคุยกันนะครับ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ